ถ้าใครต้องการเงินเดี๋ยวเราจะจัดให้ไปพูดอีกห้องหนึ่ง ถ้าใครต้องการเรื่องครอบครัวเราจะไปพูดอีกห้องหนึ่ง ใครต้องการเรื่องหน้าที่การงานเราจะไปพูดอีกห้องหนึ่ง ใครต้องการเรื่องสุขภาพเราจะไปอีกห้องหนึ่ง แต่ถ้าใครต้องการความสุขเราจะอยู่ห้องนี้ ใครต้องการความสุขครับยกมือขึ้น อ่างั้นเราไม่ต้องย้ายห้องนะครับ โอเค ในเมื่อทุกคนต้องการความสุข ลุงแดงถามว่าวันนี้มีความสุขกันหรือยังครับ มีแล้ว มีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม อ๋อ ถ้ามีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะให้รถโรงพยาบาลไปส่งโรงพยาบาลสวนภูมิ คนบ้าเท่านั้นที่สุขตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ อันนั้นถ้าสุขมากกว่าทุกข์ใช้ได้ละ แต่ส่วนใหญ่มันทุกข์มากกว่าสุขไง ที่มันฆ่าตัวตายแล้วมันทะเลาะกันทุกวันนี้มันไม่มีความสุขเงี้ย เพราะฉะนั้นการจะทำให้สุขมากกว่าทุกข์เราต้องเข้าใจก่อนว่า คนทุกคนต้องการความสุข แต่ที่มันไม่มีความสุขเพราะอะไรครับ ลองนึกภาพเขียนบรรทัดที่หนึ่งว่าฉัน บรรทัดที่สองต้องการ บรรทัดที่สามความสุข ฉันต้องการความสุข คนทุกคนต้องการความสุข ฉันต้องการความสุข แต่ทุกวันนี้ที่มันไม่สุข เพราะว่ามันลืมตัดบรรทัดที่หนึ่งออกจากใจ ลืมตัดบรรทัดที่สองออกจากใจ ถ้ามันตัดบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองออกจากใจ มันจะเหลือแต่อะไรครับ ความสุข ไอ้บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองคือคำว่าฉันคำว่าต้องการก็คือคำว่าตัวกูของกูนี่แหละ ที่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์ ถ้าเราตัดคำว่าตัวกูของกูก็คือ เราไม่มีคำว่าตัวกูของกู เราจะลุกออกจากที่นั่ง แล้วจะเดินไปรอบๆกล่องตู้เย็น และเนี่ยแหละครับ คือเราสลายตัว